ในช่วงของ NBT Talk นะคะเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่กรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลค่ะจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณเสกสมแจ้งจิตเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นนะคะคุณเสกสมคะ
ครับสวัสดีครับคุณปฐมาพรครับ
ค่ะวันนี้เข้าสู่วันที่หกแล้วนะคะสถานการณ์ความช่วยเหลือที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับเรื่องของความการให้ความช่วยเหลือนะครับต้องแบ่งเป็นในส่วนของไทยนะครับวันนี้ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับที่พระราชทานความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
พระราชทาน อาหารอาหารแห้งมามาให้กับชาวเนปาลนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของนานาชาติเองตอนนี้นะครับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ทำให้เครื่องบิน บางบางเที่ยวบินเนี่ยนะครับ ยังไม่สามารถลงได้นะครับเพราะว่าทางหลายหลายประเทศเองก็ส่งความช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องส่วนเรื่องของความเสียหายนะครับวันนี้เราได้ ไปที่ชุมชนโคโคนานะฮะซึ่งอยู่จาก ห่างจากสนามบิน กาฐมาณฑุเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบสิบกิโลเมตรนะครับจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าเป็นบ้านเรือนซึ่งเป็นบ้านเรือนสมัยเก่านะฮะก่อด้วยอิฐปกติไม่มีโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับจะอยู่ในลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
เชิงเขาไล่จนไปถึงหุบเขานะครับ จุดนี้จะมีบ้านเรือนเสียหายประมาณสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยเบื้องต้นในประมาณยี่สิบคนนะครับส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบตอนนี้นะครับยังอพยพมาอาศัย
ค่ะ
พักแรมทำเป็นเต็นท์ชั่วคราวนะฮะอยู่ที่บริเวณห่างจากจุดที่เกิด
ค่ะ
แผ่นดินไหวแล้วก็ตัวอาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหายในประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่โล่งตอนนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเนปาลนะครับเข้าไปดูแลเรื่องความปลอดภัยอยู่นะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็บอกว่าเป็นจุดสำคัญนะครับก็คือปาตันนะฮะคือเป็นโบราณสถานตรงนั้นจะมีวัดอยู่สองสามวัดนะครับ
ค่ะ
เป็นวัดที่อยู่กลางชุมชนปาตันนะครับตรงนั้นพัง ถล่มลงมานะครับซึ่งวัดดังกล่าวนะครับก็ได้รับการรับรองการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโกไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เองก็มีทางนักโบราณคดีของสวีเดน แล้วก็ของยูเนสโกเนี่ย เข้ามาสำรวจความเสียหายนะครับก็มีทหารเข้าไปดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ส่วนเรื่องของการจะซ่อมอะไรเมื่อไหร่เนี่ยยังไงเนี่ยยังยังไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าวัดดังกล่าวอยู่กลางชุมชนแล้วก็ทางเข้าไปเนี่ยจะเป็นซอยเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ตรงซอยเนี่ยก็จะมีสายไฟสายโทรศัพท์ระยงระยานะครับการนำเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรใหญ่เข้าไป กู้ซากปรักหักพังเนี่ยทำได้ไม่แทบไม่ได้เลยนะครับวันนี้ภาพที่เราเห็นก็คือ
ค่ะ
จะมีทหารเนี่ยคอยที่จะใช้มือนะครับ หรือซากอิฐซากไม้ที่พังออกมานะครับส่วนเครื่องจักรเนี่ยวันนี้เรายังไม่เห็นนะครับแต่ว่าด้านนอกซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นที่โล่งนะครับอย่างเช่นริมแม่น้ำบามาตี้นะครับบางจุดนะฮะที่ได้รับความเสียหายแล้วก็เห็นมีการนำเครื่องมือเครื่องจักรนำรถแบ็คโฮนะครับนำเครนขนาดใหญ่ไปซื้อซากไปรื้อซากตึกออกมานะครับ
ค่ะ แต่ว่าจากที่ดูจากภาพที่โบราณสถานที่ปาตันแล้วก็ค่อนข้างที่จะพังเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียวนะคะ
พังพังเยอะมากครับต้องบอกว่าเยอะมาก
ค่ะ
อพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ คือในส่วนของตัวอาคารที่อยู่ด้านข้างแม้ว่าจะไม่พังลงมานะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผนังหรือว่าหลังคาเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกับโบราณสถานซึ่งเป็นวัดถัดไปนะครับที่ที่จะมีคล้ายๆกับเจดีย์อยู่ตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นก็ตัวอาคารก็ร้าวลงมาแล้วก็
ค่ะ
ฝ้า เป็นผนังหรือว่าเป็นหลังคาเนี่ยก็พังลงมาเช่นกันนะครับตอนนี้ก็ถูกกันให้เป็นพื้นที่อันตรายนะครับจะมีตำรวจกับทหารเนปาลเนี่ยเฝ้าอยู่ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะไม่อนุญาตให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปวันนี้กว่าทีมข่าวเราจะเข้าไปนะครับเราก็ต้องไปติดต่อขออนุญาตทางทหารกับตำรวจที่ดูแลพื้นที่นะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์กับเขาเราพยายามที่จะขอเขาถ่ายภาพมุมสูงนะครับซึ่งเขาก็ไม่อนุญาตนะครับแต่ว่าเราเราก็เลยถ่ายได้เฉพาะในลักษณะภาพที่อย่างคุณผู้ชมเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นนี่นี่นี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นมรดกโลกและได้รับความเสียหายแต่ว่ายังมีอีกหลายจุดที่ตอนนี้ทีมข่าวเราเองพยายามเข้าไปนะครับแต่ว่าการเดินทางของเนปาลต้องบอกว่าลำบากนะฮะวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ย
ค่ะ
มีสามฤดูเลยสามฤดูเลยนะครับที่เนปาลเช้ามาจนถึงช่วงบ่ายๆเนี่ยฝนตกตลอดทั้งวันเกือบทั้งวันนะครับแล้วก็มาช่วงเย็นหน่อยช่วงบ่ายๆหน่อยอากาศเริ่มเย็นพอหลังจากนั้นอากาศเริ่มร้อนนะครับวันนี้สามฤดูเลยก็แทบจะเป็นไข้ไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ยังมี after shock เกิดขึ้นไหมคะ คุณเสกสมคะ
มีข่าวนะครับว่าแถวย่านทาเมลนะครับที่ที่ทีมข่าวเราพักอยู่
ค่ะ
มีข่าวลือว่าเกิด after shock นะครับทำให้ชาว บ้านที่อยู่อาศัยอยู่ย่านทาเมลนะครับก็ออกมาวันนี้ผมก็สังเกตนะครับว่าทำไมบนถนนย่านทาเมลเนี่ยคนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็ได้ความว่ามีคนปล่อยข่าวนะครับว่าเกิด after shock ในระหว่าง
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ขนาด เก้า ริกเตอร์นะครับก็ทำให้ชาวบ้านในแตกตื่นซึ่งจากการตรวจสอบนะครับทางการเนปาลก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนปล่อยข่าวลือคนนี้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เบื้องต้นสอบถามคุณเสกสมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณเสกสมแจ้งจิตนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็เกาะติดสถานการณ์นะคะ อยู่ที่กรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาล วันนี้เดินทางไปหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะ ทั้งเมืองโคโคนานะคะ ซึ่งก็มีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายประมาณ สองร้อย หลังคาเรือนด้วยกันนะคะ รวมไปจนถึงโบราณสถานที่ปาตันนะคะ ก็มีวัดประมาณ สองถึงสาม วัดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันตอนนี้ในส่วนของ ทางเจ้าหน้าที่ของทางสวีเดนก็กำลังเข้าไปวางแผนที่จะบูรณะซ่อมแซมอยู่ด้วยนะคะและในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามภารกิจนะคะในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เนปาลตลอดช่วงเวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมา